ก็สวัสดีครับวันนี้ก็มาครับบ้านบ่อนะครับวันนี้อาทิตย์ที่แปดนะครับ ตุลาคมสองห้าหกหกครับวันนี้ก็มาตกปลาหมอปลาเก๋ากระพงครับวันนี้มีสามชนิดนะครับ ก็มาดูครับผลงานเช้าๆก็เดี๋ยวใช้มุกคิงตัวใหญ่ก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวมีทางบ่อให้เทสเหยื่อของเบิร์กเล่นะครับเป็นกุ้งครับ เดี๋ยวมารอดูผลงานกันครับว่าเป็นยังไงนะครับ นักกีฬาก็น่าจะ พร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวรออีกสักครู่นะครับ
แป๊บนึงเดี๋ยวรอรอกีตาร์ก่อนรอมือ
พอไหมครับ
รอมือกีตาร์
สามสอง หนึ่ง
กระพงเยอะว่ะ เออ โอ้โหวิ่งกัน ไม่อยู่นะ สวิง อยู่ไหนวะอยู่ไหน อยู่ไหนอยู่ไหน อยู่ข้างหน้าเหมือนกันเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่เห็นผม คุณต้องเชื่อผม
โอ้ยหลุด หาหลุด หลุดหลุด หลุดเฉยเลยฮะ หลุด เออ
โอ้ตายแล้วคุณ
หลุดเฉย เอาแล้วตัวแรกก็หลุด เริ่มเห็นแววแล้ว
เดี๋ยวรวมรวมไว้ก่อนแล้วขายที่หลังได้ไหมเนี่ย
ตัวแรกหลุดเริ่มเห็นแววแล้ว
ตะเกียง ตะเกียง
ขอคนได้ปลาตัวนะครับ
ตะเกียง รวมไว้ก่อนแล้วขายที่หลังได้ไหมเนี่ย ได้ได้ ไม่ทันนะ
เนี่ยเดี๋ยวให้เขามาเอาไปเลย
เอาขาย
เร็วเร็วเร็ว ปล่อยเลย
สามเก้า
เหี้ยหลุดได้ไงวะตัวแรก โอเค ขายขายเบอร์หก อ่ะวาง
ขายครับขาย
สามเก้าสามเก้า
ตัวแรกก็หลุดเลย เมื่อกี้มันยินอยู่ข้างตะลิ่งเลย แล้วมันจะช้อนแล้วมันหลุดตรงตะลิ่งเนี่ย มันอ้าปากพอดี
เหี้ยกระพง
กระพง
เลย
เหมือนไม่ใช่ปลาหมอเลยวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กินข้างตะลิ่ง เราไม่ได้วิทย์ไง โอเค โยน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 ออกจากสวิงสลัดอย่างนั้นนะ
เกี่ยวเกี่ยว
แม่กินอยู่ที่นอน ขามือเลย กระพงวะเป็ดยังไม่ลงเลยนะครับโบหกโบหก
หล่นแล้วเจอหรือหล่นแล้วยังไม่เจอครับ
ตกพื้นไม่งับเลย
ใครเจอโทรศัพท์บอกนะเอี่ยวด้วยนะครับ
ขอหน่อยนะ เดี๋ยวขอนะขอขอเดินเม็ดเม็ดขอเดินโอเคโอเค มันอยู่ข้างตลิ่งไง
ขวาหน้าครับขวาหน้าขวาหน้า กบอีกแล้วเนี่ย กบอีกแล้วเนี่ย
ขอร้องเลยนะกบ
โหนะตี โอเค หกหกหก
บอกครูนะ
อยู่นี่ เช้าขายอย่างเดียวก็บ่ายแล้วค่อยนั่น ค่อยเก็บปลากลับ
หาอะไรได้ตีไปก่อน
นี่ ระวังเลื่อนระวังเลื่อน เฮ้อระวังระวัง
เย็นนี้ตาออสเอาปลามาลงให้อีก
นี่นี่นี่
ใช้โลครึ่ง
ยังยัง
ตายแล้วตกกันอย่างนี้ เออโคตรเบื่อเลย
โอ้โหเฮีย
อะไรแล้วบอกเราบ่ายไงเลยเช้านี่ขวดฉันยับเลย
เฮ้ยขอมั้งดิผมขอเปียแชร์เลยดิ
ส่งมาหลายงวดแล้ว
ไปไปซ้ายนะ ไม่ถนัดด้วยเบส ข้างขวา
ไอตัวที่ไม่ได้ใช้มาสองปีป่ะ
ใช่ โอ้หลุดอีกแล้วไม่มีสามทางนี่ยังหลุดดีเว้ย นี่ไง เดี๋ยวจะส่งอีกสักหน่อยป่ะ ที่หลุดหลุดสองตัวติดเลยเมื่อกี้
ขายปลาหมดเลยปลาเก๋า
อืม
ปลากระพง
เอาละครับ
ปลากระพงกับปลาก้า
โอ้ย ปลาตัวครับ ปลาตัวครับ โอ้ยเบนซ์ตามตามติดติดเลยอะ
หวัน ตัวนี้เอาไว้ ตัวนี้เอาไว้เอาไว้กิน ขี้มันนะ
อันนี้ต้องดึงงัดหัก
หลังนะครับหลังนะครับ
โยกัดไกลป่ะ
อยู่ใกล้ๆเลยไม่ใช่ แล้วก็
ไปขันไปขัน ไปขวาไปขวา นี่ไปเก่าเอาไว้วะเฮีย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่เข้าไม่เข้า โอ้ยเก่าใหญ่เฮีย
ถ่ายไหมก็
ขายขายมันใหญ่ไป ใหญ่ไป
เฮ้ยเก๋าตัวนี้ได้รางวัลนะ
โอ้โหถ้าถ้าเป็นมันแข่งกันได้รางวัลแน่ละถ้าไซส์นี้นะ
โอ้ไม่มีเวลาถ่ายหรอกครับ
ไปซ้ายไปซ้ายนะ ซ้ายยาวๆ ซ้ายยาวๆซ้ายยาวๆ โทษทีโทษที ไกลแล้วไกลแล้ว หลุดเสาแล้วหลุดเสาแล้ว
ใกล้จะเป็นลมแล้ว
ออกซิเจนมีไหม
หอบแดกแล้ว
ใกล้จะเป็นลมแล้ว
หอบแดกแล้ว ไม่ต้องเดินไปหามันเลย
อ้าวผมจะปี๊ดทั้งไทยเพิ่งลงแล้วปี๊ด
ขวาขวา ครีม อ่ะถือข้าง ฝั่งนู้นน่ะมันกิน โอ้ยขึ้นท่อเลยเหรอวะเนี่ย ฝั่งนู้นมันกินข้ามตลิ่งอย่างเดียวอ่ะเออ นอกไม่ค่อยเอามีโฮนิวันอยู่สองไม้ แล้วมันก็ยังร้อนเหมือนเดิมนะ เอาคุณ เอาได้กี่ตัวแล้วนะ หืมขอหน่อยดิ ผมวิ่ง เดินดุยดุยดุยเลยวะ ไป วิ่งดิ
สามชั้นใต้ท้องกันหรอ
โอ้โหสู้ขาดจังเลยอะได้ยินเสียงยังฝั่งนู้นน่ะ
ไอ้เป็นสามชั้นใต้ท้อง ตอนนี้นะ กระโดดยาก ขูดสาหร่ายมัน
ลงไปข้างล่างเลยพี่ เอาออกโยนออกเลย โอ้ gripper ไม่ได้เอามาลืม อย่าอย่ากระชากสายนะเดี๋ยวไปลอย อย่ากระชากสายนะ
โอ้โห หางอยู่นู่นหัวอยู่นี่
นี่ปลาอะไรเนี่ยเฮ้ยเกี่ยวข้างวะเนี่ย
หมอแท้หมอแท้ หมอแท้ครับ
ใช้เหยื่ออะไรครับพี่
กลุ้งกลุ้ง
กรุงเทพ เสียดายแทนเลยถ้าเกิดใช้เหยื่อวันโดล่าเนี่ยรางวัลพิเศษหมื่นหนึ่งเลยนะ กบ แล้วกบตัวนี้ขายปะเนี่ย
ไม่รำคาญคนนี้จังเลยว่ะนักกบดูดิดูมันแกล้งเราอะดูดิ
ฮะ แล้วกบ แล้วกบตัวนี้ขายใช่ไหม ขายป่ะ
ขายขายครับ
โอ้เอาไปนะเอาไปนะ
ครับ
แน่นอน
ขอบคุณครับ เต็มปาก เต็มปากอะ
โอเคครับ
ตัวเล็กปะเนี่ย ใส่ตัวเล็กอะ มันกินอยู่ข้างตะลิ่ง <laughs> ดูเหยื่อดิตัวเลอะ
ปลาที่นำอยู่นะฮะในประเภทปลาเล็กนะครับ คือกระพงขาวน้ำหนัก ศูนย์จุดเก้า กิโลนะครับ เก้าขีด
ของเราเหรอ ของเราของเราของเขา
ของเรา
จ้า ถึงโล